สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเตาจีนโบราณที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกันค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์ใหญ่ ถ่าน3หัวสีแดงค่ะ สามารถวางหม้อได้ถึงเบอร์ 45 ค่ะ ส่วนวิธีการจุดเตาถ่านก็ง่ายมากค่ะ ในคลิปก็จะใช้ถ่านและทิชชู่ชุบน้ำมันจุดไฟค่ะ และสามารถใส่ไม้ฟืนเล็กๆลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้ามีวิธีอื่นในการจุดเตาถ่านก็สามารถจุดได้เหมือนกันค่ะ จุดแบบไหนก็ติดค่ะ และทุกรุ่นที่ร้านก็สามารถวางเครื่องปรุงต่างๆด้านบนแบบนี้ได้เลยค่ะ สะดวกและไม่กินพื้นที่เยอะค่ะ เป็นเคาน์เตอร์เตาที่ยกวางและพร้อมใช้งานค่ะ และช่องด้านล่างก็ยังสามารถใส่ของหรือถ่านก้อนก็ได้ค่ะ รุ่นนี้ราคา 15,000 บาทค่ะ มีให้เลือก4สีค่ะ มีสีแดง เทา เขียว และขาวค่ะ และหน้าร้านของเราก็ยังมีอีกหลายรุ่นหลายแบบค่ะ งานจะมี2เกรดค่ะ เกรด A งานหินขัด เกรด B งานปูนค่ะ มีทั้งแบบถ่าน แก๊ส ฟืนค่ะ มี4ไซส์ค่ะ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาชมหน้าร้านเอง ร้านของเราก็จะตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ หรือลูกค้าจะนำรถมารับเองแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้าน ร้านของเราก็มีบริการจัดส่งค่ะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทางค่ะ